กำลังเป็นที่พูดถึงสำหรับนายธนยศ ทิมสุวรรณ สส.จังหวัดเลย สองสมัยซ้อนจากพรรคภูมิใจไทย เขาเป็นบุตรชายของนายธนาวุฒิ ทิมสุวรรณ นายกอบจ.เลย สำเร็จการศึกษาจบปริญญาโท House International Business School Master of International Business เคยเป็นกรรมการบริหารบริษัท 3 แห่ง ทั้งธุรกิจโรงแรมในเกาะช้างธุรกิจเกี่ยวกับฟิตเนสและจัดจำหน่ายระบบเครื่องส่งสัญญาณ GPS พบรายงานมีทรัพย์สินรวมกว่า 149.8 ล้านบาท หนี้สินรวม 2 ล้านบาท ผลงานทางการเมืองนายธนยศพรรคภูมิใจไทย เคยเป็นโฆษกคณะกรรมาธิการกมธ.การวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีวิจัยและนวัตกรรมสภาผู้แทน ผู้ช่วยโฆษกคณะกรรมาธิการกมธ.การสวัสดิการสังคมสภาผู้แทน โฆษกคณะกรรมาธิการกมธ.วิสามัญพิจารณาศึกษาแนวทางการบริหารจัดการลุ่มน้ำทั้งระบบ สภาผู้แทน โฆษกคณะกรรมาธิการกมธ.วิสามัญพิจารณาศึกษาหาแนวทางการแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับการใช้กัญชา กัญชง และกระท่อมอย่างเป็นระบบ สภาผู้แทน